วันนี้เจจะรีวิวการเตรียมสอบกพภาคก
ฉบับ
คนไม่มีเวลาโง่ภาษาอังกฤษมากก่อนอื่นต้องขอบอกว่าการสอบกพภาคกเป็นการสอบวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ
และ ก่อน เป็น ของ โดยใน
แต่ละปีจะเปิดขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสองโดยวิชาที่ใช้สอบเนี่ยจะมีประมาณ
รอบ
สาม วิชาใหญ่ๆ ก็คือวิชากฎหมายความรู้ความสามารถทั่วไป
วิชา
ก็คือวิชาภาษาไทยกับคณิต วิชาสุดท้ายคือวิชาภาษาอังกฤษ การสอบผ่านของกพเนี่ยจะเป็นการอิงเกณฑ์นะทุกคนระดับปตรีสามารถด้านการคิดวิเคราะห์
โดยในระดับ ความ
ก็คือภาษาไทยกับคณิต และวิชากฎหมายเนี่ยเราจะต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ละวิชา
ของ
และสิ่งที่หินที่สุดก็คือวิชาภาษาอังกฤษ
วิชา
เกณฑ์ผ่านจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าคนตกเพราะวิชาภาษาอังกฤษเยอะมากเป็นคนหนึ่งที่พื้นฐานภาษาอังกฤษแย่มากตัวเอง
อยากจะ เรา เรารู้
เราก็เลยเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆใช้เวลาเตรียมตัวหนึ่งเดือนเต็ม
เราใช้
เพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษของเราให้เราอ่านเองก็เป็นไปไม่ได้พื้นฐานของเรามันแย่มากทุกก็เลยเลือกติว
แต่จะ เพราะพื้น เราคน
grammar กับครูหวานเน้นท่องศัพท์ทุกคนก็เป็นศัพท์ออกฟอร์ดสามพันครูหวานเขามีมาให้ก็ใช้เทคนิคส่วนตัวเอาคำศัพท์ที่ครูหวานเขาให้มาจดลงสมุดของเราอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการย้ำจำที่สุด
แล้วก็ ศัพท์ ซึ่ง เรา ก็คือ เอามา เพื่อ ให้
เพราะการที่เราจดหรือขีดหรือเขียนเนี่ยรอยหยักในสมองของเราชอบใช้วิธีนี้มากข้อดีอีกอย่างก็คือ
เพิ่มรอย เรา และ
อยากจะบอกว่าครูหวานอธิบายเรื่อง tense เข้าใจมากเรียนมาแล้ว
ใครที่
ยี่สิบ รอบ ขอให้มาเรียนรอบที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วคุณจะเข้าใจเรื่อง tense แปลได้และทำข้อสอบได้เชื่อเรา
คุณจะ